สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 8 พฤษภาคม 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,227.78 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,225.68 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,235.46 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,227.59 อ่อนบวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 0.34 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแกว่งตัวในกรอบแคบ ขณะที่ตลาดลดช่วงลบลงในช่วงเวลาต่อมา หลังจากสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งในเดือนเมษายน แต่อย่างไรก็ตามความผันผวนในตัวตลาดทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างสูง และราคามีการดิ่งลงถึง 3.2% ซึ่งถือเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 6 เดือน ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน และนักลงทุนยังคงจับตาการเลือกตั้งประธานาธิบดีในฝรั่งเศส ทั้งนี้อย่างไรก็ตามในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำมีการกลับมาฟื้นตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากนายเอ็มมานูเอล มาคองชนะการเลือกตั้ง เป็นประธานาธิบดีในฝรั่งเศส โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากทิศทางของสกุลเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำก็ไปได้ไม่ไกลมากนัก เพราะทองคำถูกลดความน่าสนใจลงในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 853.362 ตัน โลหะ กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1412.74 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.30 มีการบวกขึ้นมา 0.02 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 21,006.94 จุด บวกขึ้นมา 55.47 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.0995 มีการบวกขึ้นมา 0.0011 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 98.69 มีการบวกขึ้นมา 0.04 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง เมื่อดาวโจนส์ยังปิดตลาดในวันศุกร์ในแดนบวก รับข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งในฝั่งสหรัฐ ตลาดหุ้นสหรัฐขยับขึ้นโดย S&P 500 ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ขณะที่หุ้นกลุ่มพลังงานดีดตัวขึ้นตามราคาน้ำมัน และตัวเลขการจ้างงานที่ยังคงขยายตัว การจ้างงานนอกภาคการเกษตรในสหรัฐเพิ่มขึ้น 211,000 ตำแหน่งในเดือนเมษายน หลังจากเพิ่มขึ้น 79,000 ตำแหน่งในเดือนมีนาคม และอัตราการว่างงานลดสู่ระดับ 4.4% ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 10 ปี ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวก 55.47 จุด หรือว่า 0.26% S&P 500 ปรับตัวเพิ่ม 9.77 จุด หรือว่า 0.41% NASDAQ ปรับตัวขึ้น 25.42 จุด หรือว่า 0.42% ขณะที่ราคาทองคำในประเทศได้รับแรงกดดันอีกครั้งเมื่อทิศทางค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ มีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากอ่อนค่าในตลาดออฟชอร์และรอดูทิศทางตลาดทุน ค่าเงินบาทในช่วงเช้ากลับมาแข็งค่าแต่ยังคงเคลื่อนไหวใกล้เคียงกับช่วงปลายสัปดาห์ก่อนหน้าหลังอ่อนค่าในช่วงตลาดออฟชอร์ด้วยแรงกดดันจากตัวเลขสหรัฐที่ออกมาดีและผลการเลือกตั้งในฝรั่งเศส ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทในช่วงสั้นมีแนวต้านที่ระดับ 34.60 และแนวรับที่ระดับ 34.75 ขณะที่ยูโรพุ่งขึ้น 1.10 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ โดยตอบรับนักลงทุนที่พอใจว่านายมาครงเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง เพราะว่านางมารีนเลอเปนนักการเมืองที่นิยมให้ฝรั่งเศสถอนตัวออกจากการเป็นสหภาพยุโรปไม่ได้รับการเลือกตั้ง ทั้งนี้นักลงทุนลดความกังวลจากปัจจัยดังกล่าวลง เลยส่งผลให้ทิศทางของสกุลเงินยูโรมีการดีดตัวขึ้น ขณะที่วันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทย 2.12 พันล้านบาท ขณะที่ซื้อสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ 377.10 ล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน 1 ปีขึ้นไปซื้อสุทธิ 1.41 พันล้านบาท ทองคำได้รับแรงหนุนในระยะสั้นจากทิศทางสกุลเงินยูโรที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือน ขานรับมาครงชนะการเลือกตั้งฝรั่งเศส สกุลเงินยูโรมีการดีดตัวขึ้นแตะระดับ 1.1010 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือน โดยกระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสได้เปิดเผยผลการนับคะแนนเบื้องต้น ระบุว่านายเอ็มมานูเอล มาครง อดีตรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจ ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศส ทั้งนี้นายมาครงมีคะแนนนำนางมารินเลอเปนจากพรรค FN ซึ่งนายมาครงได้แถลงขอบคุณชาวฝรั่งเศสที่มอบความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ในฐานะผู้นำ และให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายเพื่อนำความสงบสู่ฝรั่งเศส และนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,218 1,207 และ 1,200 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,236 1,245 และ 1,256 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ในช่วงก่อนหน้าราคาทิ้งตัวลงค่อนข้างแรง แม้จะมีแรงช้อนซื้อเข้ามาทำกำไร ให้ราคามีการดีดตัวขึ้น แต่ก็ไม่มากนัก ทั้งนี้หากราคายังไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวรับบริเวณ 1,225 ถึง 1,218 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานลงต่อ อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาอ่อนตัวลงจับตาโซนดังกล่าวว่าสามารถยืนได้ไหม ถ้าสามารถยืนได้อาจเสี่ยงซื้อ เพื่อทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัว แต่หากราคามีการดีดตัวขึ้นอาจจะทยอยแบ่งทองคำขายตามแนวต้านต่างๆ ทั้งนี้หากราคาดีดตัวขึ้นและยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ 1,236 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ การถือสถานะขายยังคงถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเช่นเดิม สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ